สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยทำ Pick a Card นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ดีๆนะคะ มีทั้งหมด 3 กองเหมือนเคยนะคะ ไม่อยากทำเยอะเนาะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า คนเก่าเนี่ยที่กลับเข้ามามีการพูดคุยอะไรกับเราเนี่ยเขาต้องการอะไรจะสื่ออะไรถึงเราทำไมถึงกลับมาพูดคุยนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวข้อ request เข้ามานะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรสามารถที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือกกองไพ่กันเลยนะคะ อันนี้กองไพ่กองที่ 1 ใบไม้ที่ 2 The Moon ที่ 3 The Sun นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเลือกกองเลยนะคะ โอเคค่ะ กองที่ 1 ใบไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลย ดูแฟนเก่าของคุณนะคะสำหรับคนที่ไม่มีแฟนเก่า แต่ก็อยากจะดูก็ดูได้นะคะ อาจจะเป็นคนคุยเก่าที่มีความลึกซึ้งหรือว่าเกือบได้เป็นแฟนหรือว่ามีความแบบคลับคล้ายคลับคลาไม่ชัดเจนก็ฟังได้นะ เพราะว่าบางทีสถานะไม่ชัดเจน แต่ว่าความรู้สึกมันชัดอย่างนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ แฟนเก่าของคุณนะคะ ที่กลับมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นยังไง ไพ่แตกแต่เช้าเลยอะสับไม่นิ่งเลยอะ Prince of Cups นะคะเขาอยากกลับมาเป็นคนใหม่ๆให้กับเรานะคะ ดูเลย Prince of Cups กลับมาเป็นคนใหม่ๆ คนที่ดีกว่าเดิม คนที่อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ อยากให้เราลืมเรื่องเดิมๆ ถามว่าทำได้ไหมน่าจะยากนะ ตรงที่ให้ลืมเรื่องเดิมๆอะไรประมาณนี้นะคะ อยากจะรื้อฟื้น สิ่งเดิมๆ เหมือนรื้อฟื้นขึ้นมาเพื่อที่จะหาหนทางแก้ไข ก็คือง่ายๆ อยากจะมาปรับปรุงตัวเองนั่นแหละ The Star เพราะว่าอะไรเรายังมีแรงดึงดูดมี passion กับเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเขาและตัวเราเนี่ยมีความดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่นะคะ เหมือนยังเป็นแบบ number one หรือว่าเหมือนยังเป็นคนที่หนึ่งในใจอ่ะ ไม่ว่าสถานะจะเป็นยังไงก็ตามคนเก่ายังคิดแบบนี้นะคะ ยังมีแรงดึงดูดอ่ะ เอาง่ายๆ High Priestess กับ The Star แสดงว่าเป็นแฟนเก่าที่เขาไม่น่าจะตัดขาดกับคุณได้ง่ายๆอ่ะนะคะ High Priestess เกิดขึ้น คุณอาจจะภาวนาขอพรแบบอยากให้คนนี้กลับมาจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังคิดถึงแฟนเก่าเนาะแปลกเนาะบางคนมีแฟนเก่าเลิกลากันไปไม่อยากได้กลับมาหรอกแต่ว่ายังคิดถึงถามว่าอยากให้กลับมาแบบสานสัมพันธ์ไหม ก็มีบางส่วนที่อยากให้กลับมาสานสัมพันธ์ ขอมองแบบนี้แล้วกันไม่งั้นไม่อยากให้ทำขึ้นมาแล้วก็ดูเนาะ Two of Wands เขาอยากติดต่อสื่อสารนะคะแฟนเก่าในที่นี้อาจจะเคยตัดขาดกันไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ยังมีการติดต่อสื่อสารหรือตอนนี้ช่วงนี้เขากำลังแสดงสัญญาณบางสิ่งบางอย่างนะคะ Pay attention to the red flag นั่นเองประมาณนี้เนาะ เขาอยากสื่อสาร มันเหมือนได้สื่อสารกันแบบบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละเป็นสัญลักษณ์มันยังไม่ได้แบบพูดคุยแบบเป็นกิจจลักษณะแบบ ตรงๆ heart to heart conversation อะไรประมาณนี้มันแค่แบบมีสัญญาณเล็กๆน้อยๆว่าตอนนี้อยากสื่อสารกันนะ มันกำลังเป็นพลังงานอ่อนๆที่ไม่ได้พุ่งค่ะ มันจะมีการกลับมาของเขา และการกลับมาของเขาจะเป็นการกลับมาที่ เขาเป็น ถ้าเขาเคยเจ้าชู้มาก่อนเขาจะกลายเป็นแบบ hermit ไปเลยนะคะโหมดสันโดษโหมดที่แบบ ไม่เอาอะไรอ่ะคือไม่ได้ไปหาเรื่องความรักหรือว่าไม่ได้ไปหาใครมาในความสัมพันธ์อีกหรือว่าง่ายๆเขาอิ่มตัวหรือเหนื่อยกับการวิ่งไล่ล่าความสัมพันธ์ถ้าเขาเคยเจ้าชู้มาก่อนแต่ถ้าสมมติว่าเขาเจ้าชู้อยู่แล้วมันก็เปลี่ยนไม่ได้หรอกนิสัย ถามว่ามีโอกาสที่จะเป็นเหมือนเดิมไหมค่อนข้างที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็คงจะดีขึ้นหลังจากที่ กลับมาหาเราอ่ะขอใบสุดท้าย Seven of Swords บาง เฮ้ย ตรงๆนะถ้ากลับมา น้อยมากจะดีขึ้นแต่ก็ดีแต่มันน้อยไงแต่บางส่วนหรือว่าส่วนใหญ่ก็คงจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็คืออะไรที่ ขัดใจกัน เคยเป็นคนโกหกยังไงโกหกอย่างนั้นเคยเจ้าชู้ยังไงก็เจ้าชู้อย่างนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อาจจะลดไหมก็อีกเรื่องนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันเลยดีกว่า มันก็ชัดเจนนะไพ่กองที่หนึ่ง ก็สรุปว่าเขาก็อยากกลับมาพูดคุยกับเราเพื่อให้ดีขึ้น เพราะว่ามีแรงดึงดูด กลับมาแล้วจะเหมือนเดิมไหม มีโอกาสเป็นเหมือนเดิม ทั้งนี้มันก็อยู่ที่ตัวเราปฏิบัติตนแล้วก็ความคิดด้วยนะคะ Heart to heart conversation เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ เดี๋ยวมันจะได้มีการสื่อสารและปรับความเข้าใจกันนะคะ จากที่ไม่ได้คุยกันมานานก็จะแบบอีหยังวะกลับมาคุยทำไม คุณก็จะตกใจทั้งที่คุณก็รู้ว่าสัญญาณเริ่มมาแล้ว Calling your soulmate เพราะคุณเรียกร้องไง มีแฟนเก่าแต่ก็อยากให้แฟนเก่ากลับมา ใช่ไหม เหมือนที่ว่าไปเลย This could be the one เป็น the one ที่หนึ่งในใจ คนที่แซ่บ คนที่แบบ ที่หนึ่งในใจอะไรประมาณนี้ ตามนั้น Forgiving and learning นะคะ กลับมาเพื่อขอโอกาสเรา นั่นเอง ส่วน forgiving and learning ถามว่ามันดีไหม มันเป็นการที่ดีที่เราแบบอโหสิกรรมให้แก่กัน หรือว่า อภัยให้แก่กัน การอภัยเนี่ยก็คือเป็นภัย เอ้ย เป็นภัย เป็นทานอันสูงสุดเลยนะคะ พูดตรงๆเลย Let go of control issue นะคะ ปล่อยทุกสิ่งอย่าง flow ไปเลยค่ะ go with the flow เลยเนาะ สองอันเนี้ยถ้าเราให้อภัยเขาได้อะ ตัวเราเองก็จะมีความสุขนะคะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะคะ ถ้าพูดถึงแง่ ของเรื่องของความสุขนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ความรักกันเลยนะคะ X X X นี่แหละ ถ้าการกลับมาครั้งนี้ต่อให้เขามีอะไรที่ยังเหมือนเดิมอยู่ในบางอย่าง แต่มันก็จะลดลงไงคะ ถ้าเจ้าชู้ยังไงก็เจ้าชู้อย่างนั้นก็จริง แต่บางส่วนมันก็จะลดลง อาจจะไม่ได้ไปเสาะหาใคร แต่ก็ยังแอบมีมองมีเหล่อะไรประมาณนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ทุกสิ่งอย่างมันจะถูกแก้ไขอยู่ Stab stab in the back น่าจะเป็นตัวเราที่ยังไม่ไว้ใจเขานั่นเอง อยากให้เขากลับมาแต่เราไม่ไว้ใจเขานะคะ มันหมายความว่าเรากลัวว่าเขาจะแทงข้างหลัง กลัวว่าเขาจะหลอกลวงเราอีกครั้งหนึ่ง กลัว กลัว แล้วก็กลัว กลัวว่าจะเป็นแบบเดิม มากๆ addiction แต่ความกลัวเนี้ย มันก็ยังกลัวอีกที่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นแบบเดิม มันยังเหมือนติดค้างติดในใจ แล้วก็เป็นพวกที่แบบว่าทั้งคุณและเขาเป็นพวกที่แบบเสพติดซึ่งกันและกัน คือไปจากกันก็ไม่ได้ อย่างที่ว่าไพ่บอกว่าคุณคือหนึ่งในดวงใจของเขา แต่พยายามที่จะไม่อะไรกับเขามากใช่ปะ แต่คุณก็ทำไม่ได้อยู่ดี ถ้าเขากลับมาคุณก็ใจอ่อน Love Call จะมีการติดต่อสื่อสารแน่นอนเพราะว่าอะไรคุณก็เรียกร้องหาเขาเขาก็เรียกร้องหาคุณ มันออกแนวที่จะเป็นคู่กันเลยนะ Twin Flame เนี่ยไม่แน่ใจนะ Mask การกลับมาก็ยังไม่เต็มที่นะคะ ยังไม่เต็มที่ เพราะว่าเรายังไม่ไว้ใจนั่นเอง ก็หน้ากากอะ่ะ มันไม่รู้จะแปลความหมายเยอะยังไงเนาะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวมันจะยืดยาวไม่อยากทำคลิปนานด้วยนะคะ Hammer แล้วทุกสิ่งอย่างจะถูกแก้ไข ทั้ง Hammer ทั้ง Axe นะคะ บางอย่างมันก็จะหยุดลง ถ้าเจ้าชู้มากก็จะเจ้าชู้น้อยลงนิดนึง ถ้าปากเสียก็จะปากเสียน้อยลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยโอเค เป็นข้อเสียเป็น disadvantage ของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค กองที่ 1 ตรงไม่ตรงไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ชาวกองที่ 2 The Moon นะคะ กองที่ 2 The Moon นี่เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูเขากันเลยนะคะ มาดูเขากันเลยนะคะ ว่าคนเก่าของเราเนี่ย การกลับมาของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง ไม่เสียเวลานะคะ ไม่อยากทำคลิปนานนะคะ อาจจะตรงไม่ตรงกับทุกคน 50-50% นะคะ คาดเดาอะไรไม่ได้ แต่ถ้าดูส่วนตัวสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือถ้ายังไม่พร้อมสามารถพูดคุยกันได้นะ เพื่อความสบายใจ ย้ำนะคะ อย่าดูดวงหรือว่าดูไพ่บ่อยจนเกินไปนะคะ อันนี้เตือนด้วยความหวังดี แต่ถ้าดูเพลินๆเราไม่ยึดติดมากก็ดูได้ โอเค มาดูเขา Eight of Pentacles เพราะอะไรล่ะ เพราะเขาคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะลงทุนลงแรง เขามองแบบนั้น ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นตัวเลือกหรือว่าเขาอาจจะมี จะว่ายังไงอ่ะ มี option เยอะแยะ มี choice แล้วทีนี้ก็เหมือนเพิ่งไปตกตะกอนได้ว่าคนไหนควรจะลงทุนลงแรงนะคะ ที่เขามองนะ จริงด้วยเขากำลังมองคุณ คนนี้อาจจะเป็นคนที่เคร่งเรื่องของความยุติธรรมศาสนาหลักคำสอนทุกสิ่งอย่างอะไรที่เป็นสิ่งดีๆ ยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรที่ถูกต้องครองธรรมด้วยนะคะ Two of Swords Two of Swords ในที่นี้นะคะ บางครั้งเนี่ย ก็ยังลังเลนะ เท่าที่มองเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ 100% แต่มันเหมือนแบบว่าเขารู้แหละว่าคนไหนที่คุ้มค่า ที่จะให้ความรักหรือว่าให้อะไรอะไรไปเนาะ แต่ก็ยังไม่ได้ 100% นะคะ ยังมีความลังเลในใจอยู่ น่าจะเป็นที่ตัวเขา นิสัยของเขาที่เป็นคนโลเลนั่นเองนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นแฟนเก่าจริงเหรอ หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะมันเหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่าไม่ได้คบกันแบบเหมือนคุยกันมานาน แต่ไม่ได้คบกันเลยนะคะ ถามว่าคนนี้เจ้าชู้ไหม ก็ไม่มีความแบบเจ้าชู้นะ มันเหมือนจะเป็นประมาณว่าถ้าเขาคุยกับใครเขาจะคุยแค่คนเดียวเขาศึกษาแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นสถานการณ์ของคนที่คุยคุยกันไปนานเหมือนจะเป็นแฟนแต่ยังไม่ได้เป็นแฟน แต่มันมีความรู้สึกเป็นแฟนนั่นแหละนะคะ ทุกสิ่งอย่างทำเหมือนแฟนแต่ไม่ใช่แฟน ไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้ว่าคบกันอะไรอย่างเงี้ย มันยังอยู่ในของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วมันก็ค้างมานาน มันเหมือนเป็นคนคุยเก่าๆที่กลับมาซะมากกว่า King of Cups คนในอายุมากกว่าเรานะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูง คนนี้อาจจะชอบ มีอยู่2อันนะ ก็คือเป็นคนที่ชอบสีออกแดงๆ หรือว่าออกขาวจ๋าไปเลย บริสุทธิ์บริสุทธิ์ แต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นคนออกหื่นๆ หรือว่าออกแนวแบบ ภายนอกดูธรรมะธรรมโมอะไรอย่างเงี้ย Nine of Cups คนนี้ออกแนวหื่นๆนะคะ ภายนอกดูธรรมะธรรมโม แต่ภายในดูแบบ อย่างเงี้ยไง เออ นี่ไง ซ่อน King of Cups เนี่ย เอา Nine of Cups เนี่ย อยู่ด้วยกัน แล้วก็อย่างเงี้ย เขาเป็นประมาณเนี้ยนะคะ เป็นประมาณนี้ แต่ไม่ใช่มือถือสากปากถือศีลนะ ไม่ใช่ เขาเป็นคนสุภาพ สุภาพมาก เป็นคนนุ่มนวลด้วย ประมาณนี้ โอเค ดูภาพรวมนะคะ คนเนี้ย เขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ย ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ มีความน่าจะเป็นเขาคิดอย่าง logic ตรรกะเหตุผลทุกสิ่งอย่าง พรรณนากับตัวเอง แล้วก็คิดตกตะกอนกับตัวเองเรียบร้อยว่าความสัมพันธ์ไหนที่คุ้มค่า แต่ก็ยังมีความลังเล เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ค้างเติ่งมานาน เราลอง move on ไหมคะ move on ไปเลย อันนี้พูดจริงๆนะ แต่ไม่ได้บอกให้เลิกนะ move on ไปทำอย่างอื่นแทนค่ะ ถ้าใครยังตัดใจไม่ได้เนาะ แต่ถ้าแบบมันความสัมพันธ์ก็ ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ดีเลยอะ ค่อย move on แบบจริงจัง มาดูไพ่นางฟ้านะคะ เขาอยากบอกอะไร มันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่กำลังจะได้เป็นแฟนกัน แต่ก็มีอะไรแบบ ไม่ได้เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ โอ๊ยปวดเท้า นางฟ้าอยากบอกว่า Worth waiting for นะคะ คุ้มค่า แต่ไหวไหมเอ่ย คนที่เข้ามาดูกอง The Moon เนี่ยไหวไหมคะ คุ้มค่าอยู่นะ New Love นะคะ ยังไม่เคยคบกัน หรือไม่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นแหละ เหมือนจะได้คบแต่ก็ยังไม่ได้คบ ประมาณนั้นนะคะ Stay optimistic จะให้คิดบวกเหรอ คุณทำได้ไหมอะ ทำได้ทำได้ทุกคนทำได้ คือเพราะอะไรบางคนคนเราเนาะโดยเฉพาะผู้หญิงอะเวลามันมีเรื่องอะไรเข้ามาในใจปุ๊บมันจะเริ่ม ระวงระแวงละ ถามว่าเคยเป็นไหมก็เป็นนะ Keep an open mind นะคะ ทุกครั้งที่ได้กลับมาพูดคุยเนี่ย จะได้เปิดอกเปิดใจเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่ถามว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ไหมก็ยังเป็นอยู่ มันยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะคะ attraction เพราะว่ายังมีแรงดึงดูดต่อกันอยู่นะคะ แต่เหมือนพลังงานจะไม่ค่อยจูนกันเท่าไหร่นัก จูนแต่ไม่ได้มากเหมือนแต่ก่อนที่มันเคยหวือหวาแรกๆอะโปรโมชั่นอะเฟสแรกหวือหวามาก เฟสที่2เริ่ม separate ออกไป เฟสที่3เริ่ม ทำความเข้าใจแล้วก็เริ่มเจ็บปวดกันมากขึ้น จะเป็นแบบนี้นะคะ คู่รัก โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ความรักเขาอยากบอกอะไรเรานะคะ I like you แสดงว่าเขาชอบพูดคำว่า I like you แทนคำว่า love ใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ได้คบกันไง Someone likes you romance in blooming fun flirting one today เขาอยากออกเดท มีความคิดว่าไม่ใช่ความคิดสิ คนต่างศาสนาต่างอะไรกับคุณอาจจะเป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะ เขาอยากออกเดท เพราะว่าคุณน่าจะได้จับ ไม่ใช่ คุณกับเขาน่าจะเป็นอะไรที่ยังไม่ได้เจอกันหรือว่าถ้าบางคนก็คือไม่เห็นกันเลยแต่รักกันแล้วยังไม่ได้เดทกันนะคะ ยังมีอยู่ในช่วงของการจีบกันแล้วก็ separate ออกไปแล้วก็กลับเข้ามาพูดคุยกันนะ Mirror เขามองว่าคุณกับเขาคล้ายๆกันนะคะ อาจจะมีภูมิหลังที่คล้ายๆกันเวลาพูดคุยกัน หรือมีนิสัยคล้ายกัน เป็นพวก introvert ก็คือ introvert เป็นคนเคร่งศาสนาก็เคร่งศาสนาเหมือนกันทำอะไรคล้ายๆกัน มีความคิดคล้ายกัน ทัศนคติคล้ายกัน แต่มีความต่างแค่นั้นเอง Girl talk เพราะว่าแต่มีอย่างหนึ่งที่อาจจะต่างกันก็คือเขาเป็นคนพูดน้อย คุณเป็นคนพูดเก่ง นะคะ Girl talk Both เขาอยากออกเดทจริง ดีใจด้วยค่ะ เขาอยากออกเดท เดี๋ยววันหนึ่งนะ ถ้าอยู่ไกลกันขนาดนี้น่าจะเป็นเพราะโควิด แต่ถ้าอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยน่าจะมีหลายปัจจัยเนาะ มันก็แล้วแต่ว่าบริบทสังคมนั้นๆว่าเป็นยังไงเรื่องของการงานด้วย เราต้องเข้าใจหลายๆส่วนนะคะ แล้วถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาอยากข้ามน้ำข้ามทะเลอะไรมาหาเลย แต่สมัยนี้ก็ต้องขึ้นเครื่องเนาะ โอเคเข้าใจ Love call จริงๆเนี่ยมันคุ้มค่า แต่มันเหนื่อย เหนื่อยที่จะต้องอดทนรอกับคนนี้ ไม่มีไพ่ของความเจ้าชู้เกิดขึ้น อย่างที่บอกไป abundance นะคะ เขาเก็บตังค์อยู่ อดใจรอ แต่ถ้าคนที่เป็นคู่กันแล้ว เป็นพลังงานคู่แต่เหมือนมันไกลกันใช่ไหม แต่ที่แน่นอนเขาทำเพื่อ ตัวเขาและครอบครัวแล้วก็ คนในอนาคตของเขานะคะ เลิฟพลังงานนี้มากเลย แค่เหนื่อย เหนื่อยใจ เฮ้ย คนอ่านก็เหนื่อย พอเถอะ พอละ โอเค ตรงไม่ตรงยังไง สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ กองที่ 3 สุดท้ายนะคะ The Sun เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า คนเก่าของคุณนะคะ กลับมาครั้งนี้มันจะอะไรยังไงนะคะ คนเก่าๆ คนเดิมๆ ก็คือคนแฟนเก่าแล้วนั่นเอง คนรักเก่านะคะ เครื่องจมูก Seven of Swords การกลับมาของเขานะคะ อาจจะยังเหมือนเดิมนะ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเขาเคยโกหกอะไรก็โกหกอย่างนั้น ปากไม่ดีก็ปากไม่ดีอย่างนั้น มันน่าจะห้ามไม่ได้เนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ปากเสีย แต่ไม่ได้หมายความว่าปากเสียโดยที่เขาแบบไม่หักห้ามใจนะ เหมือนจะเป็นประมาณว่าถ้าได้ปากหนักก็คือจัดเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ Four of Cups เกิดขึ้นแล้วก็มีความที่แบบ ถ้ากลับมานะ ยังมีความ no สน no care ความรู้สึกเราอยู่ ยังรักตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ซะส่วนใหญ่ แต่มันไม่ถึงกับเห็นแก่ตัวนะ แต่เขาก็ยังแบบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่นะคะ Nine of Swords กลับมาแล้วเขาก็จะทำให้คุณรู้สึกวุ่นวาย หัวใจเหมือนเดิมนะคะ เขาทำยังไงก็ทำอย่างนั้น ไม่มีเปลี่ยนนิสัยเขา แล้วเขาอยากกลับมาทำไมเนาะ เดี๋ยวจะดูเพิ่มเนาะ Judgment เพราะว่าที่ผ่านมาเขาได้ไตร่ตรองความสัมพันธ์แล้วว่า ใครที่สามารถที่จะดูแลอะไร ที่จะดูแลเขา ได้ดีนะคะ คนนี้เขาต้องการคนดูแลเอาใจใส่ แต่ว่าเขาไม่ค่อยเอาใจใส่ใครเลยนะคะ เหมือนแบบเจ็บคออะ เหมือนอากาศจะไม่โอเคด้วย ไม่ได้นะคะ ดื่มน้ำเนี่ยจะให้ เห็นว่าดื่มของอะไรไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวดูไพ่เพิ่มเติม Seven of Pentacles เขาอยากลงทุนกับความสัมพันธ์นี้เพียงแต่ว่ามันยังเหมือนเดิมเนาะ มันเหมือนคนขาดความอบอุ่นแล้วต้องการเราเหมือนเดิมนะคะ เป็นคนขาดความอบอุ่นแล้วต้องการเราเข้ามาเติมเต็ม แต่เขาก็ไม่ได้เติมเต็มให้กับใครแม้กระทั่งตัวเราด้วยนะคะ Ace of Wands แต่เขาเป็นคนที่มั่นคงนะ ตรงที่ว่า ตอนที่ห่างหายกันไปอ่ะ เราอาจจะคิดต่างๆนานาว่าเขามีใครนั่นนี่จริงๆแล้ว มันก็ไม่เสมอไปนะ บางคู่นะ มันเป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่เสมอไปเท่าที่ดูแล้ว คนที่คุณนึกถึงนะคะ คนเก่าเขาไปใช้ชีวิตตามทางของเขา ไม่ได้ไปอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะ ไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดหรือว่า สิ่งที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้เรื่องของการงานด้วยนะคะ เขาไม่ได้ไปมีใครนะคะ แล้วกลับมาครั้งนี้ก็อยากจะเหมือนจะให้มันดีขึ้นอะแต่มันก็น่าจะเป็นที่ตัวเขาก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนเรานะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ นางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะ Let your friend help you นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยเขาอาจจะให้เพื่อนช่วยหรือว่า อะไรเป็นสื่อกลางก็ได้นะคะ เป็นสื่อกลางที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งสถานการณ์นี้เหมือนคนกำลังอยากจะกลับเข้ามาแล้วก็คิดอยู่นะคะ codependency เพราะว่าเขามีความมั่นคงกับเราในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนทื่อๆบื้อๆนิดนึงนะคะ เป็นคนไม่ค่อยเต็ม <laughs> แล้วอยากให้มันเติมเต็ม อะไรประมาณนี้ New Love เขาจะกลับมาเป็น New Love ให้กับเรานะคะ New Love เนี่ยเกิดขึ้น2กองแล้วนะ แต่เรื่องก็คนละเรื่องอยู่ Finance and Career กลับมาแน่นอนนะคะ แต่เมื่อก่อนเนี้ยอาจจะมีปัญหาของการเงินการงานเข้ามานั่นเอง เขาไปเริ่มต้นกับตัวเองนั่นแหละ แล้วกลับมาครั้งนี้เขาจะมาอธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นเนาะ Free yourself นะคะ เขาจะอธิบายให้ฟังว่าที่ผ่านมาเพราะอะไรยังไง แล้วเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นอย่างไร เขารู้สึกยังไง เขาจะมาสารภาพความรู้สึกของเขานั่นเองนะคะ แต่มันเป็นมั่นคงทางความ รู้สึกนึกคิดมากกว่า คนนี้ยังต้องทำงานหนักเหนื่อยอยู่นะคะ คาเมล่าเกิดขึ้น อยากจะมาสร้าง ความทรงจำดีๆ ใหม่ๆนะคะ หรืออาจจะมาพูดเรื่องเดิมๆที่เคยมีความทรงจำที่ดีต่อกันอะไรประมาณนี้ Go with snake นะคะ แต่คุณอาจจะไม่ไว้ใจเขาแล้ว การกลับมามันก็ไม่ได้ไว้ใจให้กัน 100% นะคะ เท่าที่ดูนะ Keys on the ring การกลับมาของเขาครั้งนี้ระวังเรื่องของเซ็กส์นะคะ ถ้าสมมุติว่ากลับมาแล้วเราใจง่ายเกินไปมันก็ไม่ดีต่อตัวเรานะคะ แต่ถ้าเราแบบ อันนี้เราก็ เหมือนแบบ I don't care อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าจะมีอะไร one night stand อะไรประมาณนี้นะ heartbroken เพราะว่าการกลับมาเขาก็ยังเหมือนเดิม เขาปากไม่ดีปากเสียก็ยังเป็นแบบนั้น นะคะ เราก็ยังรู้สึก heartbroken ใช่ไหมล่ะ Key โอ้ heart with a key นะคะ Welcoming love meeting the one open your heart getting together perfect เขาจะมาไขความรู้สึกทุกสิ่งอย่างกับเรานะคะ ทั้งนี้มันก็อยู่ที่พวกคุณสองคนว่าจะคุยกันในทิศทางไหนนะคะ ถ้าพูดดีแล้วมันก็เป็นไปในทางที่ดี โอเคนะ มันค่อนข้างที่จะเป็นในทางที่ดี ถ้าเรารู้ที่จะปฏิบัติให้มันดีขึ้น แต่ถ้าเรามองว่า เอ้ย คนมันกลับมามันก็เหมือนเดิมไม่ต้องไปดีกับมัน อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเนาะ ไพ่ก็บอกมาแบบนี้ The Butterfly นะคะ เพื่อกลับมาเพื่อที่จะมาสานสัมพันธ์ต่อ แล้วทำความเข้าใจเรียนรู้ไปด้วยกันเหมือนแบบว่า forgiving and learning อะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ที่ตัวเราแล้วกันเนาะว่าเราจะตัดสินใจให้อภัยเขาไหม เพราะเท่าที่ดูแล้วคุณ เหมือนอยาก no สน no care คนนี้ แต่ก็ยังอยากจะมาดูในหัวข้อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์แฟนเก่าๆที่กลับมาจะเป็นยังไง โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 กองวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ